สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เราเดินทางกันต่อในพระธรรม2 ซามูเอล ซึ่งเปิดฉากด้วยช่วงเวลาที่สำคัญ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์ซาอูล ผู้ที่เคยไล่ล่าดาวิดมาอย่างยาวนานหลายปี น่าแปลกใจนะครับที่ทันทีที่ดาวิดได้ยินข่าวการจากไปของซาอูลที่เคยกดดันชีวิตของตนมาตลอด เขาไม่ได้แสดงความยินดี แต่เขาร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า พี่น้องครับ หลังจากที่ดาวิดกลับมาด้วยชัยชนะจากพวกอามาเลขและพักอยู่ที่เมืองศิลาก2 วัน ในวันที่3มีชายคนหนึ่งวิ่งมาด้วยเสื้อผ้าขาดวิ่น ตัวเต็มไปด้วยฝุ่น พระธรรม2 ซามูเอลบทที่1ข้อ5 ดาวิดจึงถามชายหนุ่มที่มาบอกนั้นว่า เจ้าทราบได้อย่างไรว่าซาอูลและโยนาธานราชโอรสของท่านสิ้นพระชนม์ พี่น้องครับชายคนนี้ได้เล่าเรื่องของซาอูลที่ผมเองคิดว่าตัวเขาเองก็คิดว่าจะได้รับรางวัลจากดาวิด เขาเล่าว่าระหว่างทางที่เขามาเขาพบกับซาอูลบาดเจ็บทรมานมาก ซาอูลจึงขอให้ตัวเขาจัดการกับซาอูลให้พ้นความทรมานนี้ ในข้อ10ได้บอกว่าชายคนนี้เป็นคนที่ช่วยซาอูลให้พ้นทุกข์และเขานำมงกุฎกับกำไลของซาอูลมาให้ดาวิด สิ่งที่ดาวิดตอบสนองไม่ใช่ความยินดี ในพระธรรม2 ซามูเอลบทที่1ข้อ11และ12ได้บอกว่า แล้วดาวิดฉีกเสื้อของตนและคนทั้งปวงที่อยู่กับท่านก็ทำเหมือนกัน และพวกเขาคร่ำครวญแล้วร้องไห้และอดอาหารจนถึงเวลาเย็นให้ซาอูลและโยนาธานโอรสของพระองค์และให้ประชากรของพระยาเวห์และพงศ์พันธุ์อิสราเอลเพราะพวกเขาต้องล้มตายด้วยดาบ พี่น้องครับในเวลาที่คนอื่นมองว่านี่คือโอกาสของชัยชนะ แต่ดาวิดกลับมองว่ามันไม่ใช่ แม้ว่าซาอูลจะเคยทำร้ายดาวิดมาก่อน แต่ดาวิดยังให้เกียรติแก่ผู้นำที่พระเจ้าเคยตั้งไว้ พี่น้องครับสำหรับเราในวันนี้แล้วครับเราตอบสนองต่อการเปลี่ยนผ่านหรือการสิ้นสุดของบางสิ่งอย่างไร เรามีท่าทีอย่างไรกับคนที่เคยทำร้ายเรา เราดีใจไหมครับเมื่อผู้อื่นล้มเหลวหรือสะดุดล้มลง พี่น้องครับวันนี้บทเรียนจากดาวิดสอนเราว่าโอกาสที่มาถึงไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเอง ขอพระเจ้าและเราจะมีสติปัญญาในการใช้ทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตให้ถูกต้องตามพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เป็นความรัก ในความรักของพระองค์ประทานพระคุณและความเมตตามาถึงเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่ชีวิตของเราจะสะท้อนความเป็นพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่ทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราจะใช้มันตามพระทัยของพระองค์ด้วยการที่จะรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น เราจะเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น ในทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเรา ขอจะเป็นโอกาสที่เราจะใช้มันเพื่อสำแดงความรักของพระองค์เพื่อให้ผู้คนได้เห็นความรักของพระองค์และจะนำพาเขามารู้จักกับพระองค์ ขอทรงโปรดยกโทษเรา เพราะบางครั้งโอกาสที่เข้ามามันทำให้เราสะใจ แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเปลี่ยนแปลงเราที่เราจะเต็มด้วยความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราด้วยพระเจ้าค่ะที่ฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ